สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะป้าหันหน้ามาหน่อย เออ ขยับไป นี่ป้าป้าเราไปซื้อหญ้าเทียมมา กี่เมตรนะป้า
สองฮะ
สิบสองเมตร ความกว้างเท่าไหร่นะ
สองเมตร
สองเมตร คูณสิบสองเมตร สี่พันกว่าบาท นี่เราจะได้งานน้อยลง เนี่ย เห็นไหม ให้ป้าป๊าจัดเรียงๆก่อนขยับขยับหน่อย ให้มันมาด้านนี้ด้านนี้ เพราะอะไรรู้เปล่า เดี๋ยวก่อน นี่ ให้ป้าป๊าดึงดึงลากๆไปก่อน อันนี้ สิบสองคูณ เออสองเมตรคูณสิบสอง สี่พัน สี่พันกว่าบาทเนาะ กับพื้นบลูชีต เจ็ดร้อยกว่าบาท แผ่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ประมาณร้อยเจ็ดสิบกว่า ก็ปูปูเอง อันเนี้ยอยู่อายุการใช้งานก็ไม่ได้มาก แต่ก็หลายปีทำให้เราไม่ต้อง เอ่อ ไม่ต้องถอนหญ้า คืออายุมากแล้วไง ป้าค่อยๆม้วนไปสิ ฮะ จะทำให้งานเราน้อยลง เดี๋ยวค่อยจัดทีละหน่อยทีละหน่อย ค่อยดึงดึงลากลากจัดจัดไป อืม ช่วยกันสองตายาย นะ เดี๋ยวค่อยจัด เดี๋ยวเราจะค่อยจัด ให้ป๊าป๊าลื้อไปก่อน หมด หมดพอดี เดี๋ยวค่อยดึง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  อ่า เดี๋ยวก็จัดให้มันเรียบร้อย แค่นั้นเองไม่มีอะไรมากเนี่ย มันจะทำให้งานเราน้อยลงนะเนี่ย งานสวนน้อยลง โอเค ขอบคุณมาก ขอบคุณมากเลยป้า เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวจัดการเอง ที่เหลือเดี๋ยวเราจะจัดการเอง อืม เออ นั่นน่ะ เออ ดึงไป ดึงไป ดึงให้เรียบร้อย ดึงให้ตึงๆ พอแล้ว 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 เอ้ย มัน มันเกิน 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 เรากะว่าจะให้อยู่ตรงนี้ไง ประมาณนี้แหละ เออ ให้ป้าดึงมา โอ้ย ดูดี ดูดีทีเดียว อืม แฮ่ ให้ป้าดึงมา หมดไปประมาณห้าพันนั่นแหละ นี่ อ๋อ สองคนตายายช่วยกัน ปูหญ้าเทียมเองครับท่าน <laughs> ถ้าจ้างเขานี่ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะแพงนะ ถ้าจ้างเขาเนี่ย นี่ประมาณกี่เมตรนะป้าเนาะ เขาจะคิดเป็นตารางเมตรนะ ถ้าปูหญ้าเทียมเนี่ย แล้วหญ้าเทียมมันมีหลายเกรด เออ หญ้าเทียมจะมีหลายเกรดนะ แล้วก็วัสดุ เอ่อเขาใช้อะไรนะ โพลีเอทิลีน ใช่ป่ะ หลายๆที่เขาจะไม่ใช้ พวก รีไซเคิลอะ ที่ ทำมาจาก พวกพลาสติกอะเขาก็จะไม่ใช้ แล้วก็ราคาก็จะแตกต่าง เอ่อสั้นความยาวความสั้นของหญ้าเทียมด้วย อืมหลายคนก็ ปูสนามหญ้าบ้าน หลายคนทำเป็นพรมพื้น ส่วนที่เขาปู สนามฟุตบงฟุตบอลเขาต้องใช้อย่างดี อายุการใช้งานก็คงจะหลายปีอ่ะหกเจ็ดแปดปีสิบปีขึ้นน่ะ พวก สนามกีฬา ต่างๆสนามฟุตซอลสนามฟุตบอลอะไรเงี้ย อันนี้ของเราเอาพอแค่ เรา เห็นไหม อันเนี้ยเอาไว้ปูที่พื้นเก่าอันเก่าของเราไงเราก็จะมาปูตรงนี้แหละ อืมเดี๋ยวค่อยจัดไปทีละหน่อยสองหน่อย อันนี้จะทำให้ แม่ ถ่ายหน่อยสิถ่ายหน่อยสิถ่ายหน่อยสิ ถ่ายหน่อยสิ
หนึ่งสอง
เออป๊าป๊าถ่ายเราเราถ่ายป๊าป๊านะ เฉลี่ยก็รวมแล้วประมาณ ประมาณเท่าไหร่ ประมาณห้าพันเนาะ
ห้าพัน
ประมาณห้าพันนี้แหละนี่ปูกันเอง เห็นไหมถ้าเป็นตารางเมตรแล้วก็ ราคาจะแตกต่าง อันนี้เป็นสั้นเรียบสั้นเห็นป่ะนี่ยังแพงเลยนะ นี่ก็ยังแพงนะ
ของขวัญวันเกิด
ของขวัญวันเกิดค่ะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you <laughs> พอดีวันเกิดเราไงเดี๋ยววันนี้เราก็ เอาคลิปนี้ลงวันนี้เลย
ขึ้นบนละ
จ้าขอบคุณมากป๊า ห้าสิบหกปีเต็มพอดีเป๊ะเลย นี่ เดี๋ยวเราก็ ค่อยจัดระเบียบ จัดเนี่ยที่เหลือเนี่ย ถ้ามีพลาสติกก็เอามาคลุมได้เอาพลาสติกมาคลุมตรงนี้แต่เราจะ เอาไว้ปลูก พืช โอ้ค่อยชั่วหน่อย งานบ้านงานสวนมันก็จะน้อยลงทันที ปูทับบลูชีสไปแบบบลูชีส แผ่นหนึ่ง สองคูณสามเมตรร้อยเจ็ดสิบกว่าบาท เนี่ยเขาเรียกบลูชีส อย่างที่บอกราคาแตกต่าง วัสดุ แล้วก็ ความสั้นความยาวของ หญ้าเทียมหญ้าเทียมหญ้าปลอมนี่แหละ โอเค เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆจัด เนี่ยงานบ้านเราน้อยลงทันทีเลยนะนี่ ก็น้อยลงได้เป็นปีอ่ะ เออ ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีอะไรที่มันคงทนถาวรนะจ๊ะ มันก็จะแบบเสื่อมไปตามกาลเวลาของเขา เป็นเรื่องธรรมชาติ อืม มะละกอมะละกอ โอ้ย พามาดูแค่นี้แหละ เดี๋ยวเราก็จะเอาลง เอาลง ลงคลิปเลยละกัน ไปละ คือบ้านใครที่แบบ ไม่มีแรงแก่เฒ่าชรา ก็เอาพลาสติกมาปูไว้เฉยๆก็ได้ อ่า อันเนี้ยเอาพลาสติกปูไว้ จริงๆอันนี้ก็ปูได้ เพราะหญ้ามันไม่น่าจะทิ่มขึ้นมาได้ แต่ก็ถ้ามันย่อยสลาย มันหญ้าไม่โดนแสงนะ มันก็ตายอ่ะ เท่านั้นเองไม่มีอะไรมาก ไปละหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้นะจ๊ะทุกคน ดูแลสุขภาพให้ดีๆ สุขภาพร่างกายเนี่ยสำคัญ ไปละ แค่นี้นะ